สวัสดีจ้า วันนี้ ครัวแม่ออนพาท่านผู้ชมมาชมต้นพริกนะคะ ต้นพริกแม่เอาเมล็ดมาโรยนะคะ สวยงามจ้า พอดีแม่จะเตรียมที่จะปลูกนะคะ ซื้อกระถางมาแล้วเดี๋ยวแม่ปลูกแม่ก็ จะถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เมล็ด คือ พริกที่แม่ ต้มใส่แกงนะคะ แม่ก็คิดว่าเอ๊ะอยู่เป็นเม็ดเม็ดน่ะเอามาลอง โรยดูก่อนมันจะขึ้นไหมพอดี โรยไปมันขึ้นแต่ อันนี้มันเป็นยังไง ก็สวยขึ้นนะ แม่ก็แปลกใจเนาะ พริกเราต้มแล้วทำไม ทำไมเมล็ดยังยังขึ้นได้นะเอามาโรยยังขึ้นได้ก็ดีใจ แม่ก็ภูมิใจมากจ้ะ จะได้เอามาปลูกนะคะ แม่ซื้อกระถางมาแล้วแม่จะปลูก แต่วันนี้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนค่ะ สวยค่ะ แม่คิดว่าเอ๊ะทำไมมัน ทำไมมันขึ้นได้เนาะ โรยเมล็ดเมล็ดต้มแล้วน่ะยังโรย ยังขึ้นมาได้ ก็ดีใจมากเลย ไปซื้อกระถางมาเมื่อวานนะคะ แม่จะลองปลูกดูว่าสวยไหม เห็นเขาทำใน YouTube นะเขาปลูกได้สวยงามมากจ้ะ ก็เลยจะลองปลูกดู มันสวยจริงไหมถ้าสวยก็ดีใจนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ หลายหลายเม็ดเหมือนกันแม่ก็บีบบีบบีบ บีบธรรมดาเลยน่ะบีบบีบเมล็ดน่ะ บีบเม็ดเม็ด เม็ดที่เราเอากินแล้วก็เลยบีบเนาะมัน มันบีบลง พอสักพักหนึ่งแม่ก็รดน้ำ รดน้ำไปมันก็ขึ้นมา ก็ดีใจว่าเอ้ย มันยัง บีบไปยังขึ้นมาได้เลย ก็คิดในใจว่าเออ เรากินเสร็จแล้วไม่ต้องทิ้ง มันมีประโยชน์นะคะ สวยจ้า แวะมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้แม่อ่อนด้วยนะคะมีกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไป จะปลูก แต่นี้มันมันใหญ่มากเกินไปแล้วนี่ ตัวนี้ต้องเอา ลงดินแต่พวกนี้เอาลงกระถางนะคะ จ้าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เอากระถางมาปลูกแล้วแม่จะถ่ายลงอีก รอบหนึ่งนะคะ อันนี้ให้แม่ ชมต้นก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ